สวัสดีครับคุณผู้ชม Tip and Trick for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีดูเบอร์มือถือตัวเองนะครับ อันดับแรกเรามาดูค่าย AIS นะครับ ให้คุณผู้ชมกดดอกจัน 5 4 5 กดสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมกดส่งออกนั่นเองนะครับนะฮะ อันดับต่อไป True Move ให้คุณผู้ชมกดดอกจัน 9 3 3 กดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ อันดับต่อไปของ Cat ให้คุณผู้ชมกดดอกจัน 9 9 กดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกครับ ต่อไปของ TOT กดดอกจัน 1 5 3 กดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ อันดับสุดท้ายเป็นของ dtac นะครับ ดอกจัน 1 0 2 สี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งของผมก็ใช้ dtac อยู่นะครับ หลังจากนั้นก็กดโทรออกเลยปึ๊บ นี่ครับนะฮะก็จะมี SMS ส่งมาว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราก็คือเบอร์นี้นะครับ และลงทะเบียนด้วยบัตรลงท้ายหรือว่าบัตรประชาชนลงท้ายด้วยตรงนี้นะครับผม ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีดูเบอร์มือถือตัวเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ